อัปเดตความคิดแล้วก็ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณในตอนนี้ เขาคนนั้นรู้สึกยังไงกับคุณบ้าง คลิปนี้เป็น Random นะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวขอเช็คสถานการณ์บรรยากาศในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขากันก่อนละกันนะ เป็นอะไรยังไงกันบ้างนะคะ อยู่ในสถานะความสัมพันธ์อะไรยังไงประมาณไหน ถ้าตรงก็ไปฟังกันต่อนะคะ ถ้าไม่ตรงคำทำนายนี้อาจจะยังไม่ได้สื่อถึงคุณนะ เพราะว่าเมี่ยงเปิดไพ่แค่กองเดียวเท่านั้นนะคะ มันอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะ ก่อนที่จะไปฟังคำทำนายนะคะ กดหัวใจกดติดตามเพื่อเป็นค่าครูให้เมี่ยงด้วยนะคะ แล้วก็คอมเมนต์เพื่อน้อมรับพลังงานดีๆกลับไปค่ะ อะไรที่ไม่ดีทิ้งก็วางไว้ตรงนี้ได้เลยนะคะ จากไพ่ที่ขึ้นมานะคะ มองเห็นถึงบรรยากาศในความสัมพันธ์ที่ เป็น third party ก็ได้นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่บางคนบางคู่ เอ่อ อยู่ในความสัมพันธ์ที่ยังไม่ค่อยชัดเจนสักเท่าไหร่ อือฮึโอเค ชัดเจนมากๆตอนนี้นะคะ คือหมายถึงว่า คุณอาจจะกำลังดีลกับคนที่เขามีเจ้าของอยู่แล้วก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ หรือ คุณดีลกับคนที่เขาเคยมีเจ้าของแต่ความสัมพันธ์หรือว่าอะไรบางอย่างของเขากับแฟนเขาหรือว่ากับคนของเขาเนี่ย มันยังไม่ได้จบ มันยังคลุมเครือ มันยังมีการติดต่อกันอยู่บ้างประปรายอะไรอย่างนั้น ในทางกลับกันอาจจะเป็นตัวคุณก็ได้ ถ้ามันเป็น vice versa ก็ได้เนาะ มันพลังงานสามารถสลับกันได้นะคะ ในทางกลับกันอาจจะเป็นตัวคุณก็ได้ที่มีเจ้าของอยู่แล้ว มีครอบครัวอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นไปได้นะคะ แน่ๆแล้วแหละว่าในความสัมพันธ์นี้เนี่ย เป็นคนในความลับ เป็น third party เป็นความสัมพันธ์ที่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยมีเจ้าเข้าเจ้าของอยู่แล้วนะคะอืม อ่ะโอเค มาเช็คลัคนาราศีกันต่อนะคะ อาจจะเป็นลัคนาราศีของตัวคุณหรืออาจจะเป็นลัคนาราศีของตัวเขาก็ได้เช่นกันนะ เป็นราศีพฤษภค่ะ คนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ หรือราศีสิงห์นะคะ คนที่เกิดวันพุธนะคะ เป็นราศีกันราศีเมถุน คนที่เอ่อเกิดวันพฤหัสราศีมีน ราศีธนู แล้วก็ใบสุดท้ายเนี่ย เป็นคนที่เกิดเอ่อราศีตุลนะคะ โอเค เข้า topic กันนะคะ อัปเดตความคิดแล้วก็ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณในตอนนี้หน่อยนะคะ จริงๆเขาคนนี้เขาต้องการที่จะรักษาความสัมพันธ์ไว้ ยังอยากให้คุณอยู่ในชีวิตเขาต่อ ยังอยากรักษาให้คุณเนี่ยได้อยู่ในชีวิต ได้อยู่ในความสัมพันธ์ คือเขาไม่อยากให้คุณหายไปไหน ไม่ได้อยากให้ความสัมพันธ์ระหว่างเราทั้งคู่เนี่ยมันจบลงนะคะ อันนี้คือความรู้สึกของเขา แล้วหลังจากนี้เขาจะมีการ take action อะไรไหมคะ ในเมื่อเขาต้องการให้คุณอยู่ น่าจะมีการพูดคุยอะไรกันบางอย่าง นะคะ อืม โอเค เรื่องความสัมพันธ์เก่าๆ เพื่อที่จะรักษาคุณไว้ แต่ว่าอยากให้คุณเนี่ยไตร่ตรอง คิดไตร่ตรองทบทวนให้ดีหน่อยนะคะ ถ้าหากว่าเขามีเจ้าเข้าเจ้าของอยู่แล้วเนี่ย ถ้า คือพูดง่ายๆว่าเหมือนแบบเขาอาจจะพูดให้ความหวังอะว่าเออเนี่ยกำลังจะจบกำลังจะแยกย้ายนะ ความสัมพันธ์มันไม่ได้ไปต่อ อยากให้คุณดูให้ดีๆนิดนึงว่าการพูดของเขาลักษณะการพูดของเขาเนี่ยพูดเพื่อยื้อแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยความสัมพันธ์มันอาจจะไม่ได้ไปต่อ เออไม่ได้ไปต่อไม่ใช่สิหมายถึงว่าเออความสัมพันธ์มันได้ไปต่อแล้วแหละเขาพูดเพื่อที่จะได้ไปต่อในความสัมพันธ์ แต่มันเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ เหมือนพูดให้ความหวังเฉยๆ สุดท้ายแล้วเนี่ยมันมันไม่ได้เป็นแบบนั้น อย่างเช่น สมมุติเฉยๆนะ เขาอาจจะบอกกับคุณว่าเออเนี่ยความสัมพันธ์ระหว่างเขากับกับคนเก่าของเขาเนี่ยหรือว่ากับแฟนคนนี้เนี่ยมันไม่ได้ไปต่อหรอก เดี๋ยวก็มีเลิกลากัน เดี๋ยวก็มีการแยกย้ายกัน แต่เขาอาจจะเป็นการพูดเพื่อให้ความหวังเฉยๆ เขาอาจจะพูดเพื่ออยากให้คุณอยู่ต่อเฉยๆ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยดูให้ดีๆนะคะ พิจารณาให้ดีๆ ไตร่ตรองให้ดีๆนิดนึงนะคะว่าคำพูดของเขาเนี่ยมันเชื่อถือได้มากน้อยแค่ไหน คุณสามารถเชื่อใจเขาได้มากน้อยแค่ไหน เพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องแบบ ลองตั้งสติดูให้ดีๆนิดนึงนะคะ อืมถามถึงว่าเขาจะยอมปล่อยคุณไปไหมจากไพ่ที่ขึ้นมาคือเขายังไม่ได้ยอมปล่อยให้คุณไปไหนนะคะ ถึงแม้ว่าอาจจะมีการแบบเลิกรากันหรือมีการแยกย้ายกันไปสุดท้ายเขาก็จะเหมือนกับว่าเอองั้นเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันได้ไหมยังอยู่ในความสัมพันธ์ได้ไหมซึ่งมองว่าคุณเองก็ค่อนข้างที่จะอึดอัดใจในระดับหนึ่งเหมือน